อันนี้ก็เป็นเชฟนะครับนะฮะ ก็ปั๊มคลัตช์ แตกละเอียดเลยนะครับคันนี้เป็นคลัตช์แต่งแล้วนะครับนะฮะเป็นคลัตช์ ทองแดงเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำไมเราถึงจะต้องแปลงปั๊มคลัตช์บนและปั๊มคลัตช์ล่างนะครับเพราะว่านะฮะ ถ้าเป็นหวีแต่งแล้วเนี่ย แรงกระชากหรือแรงกดมันจะกินกำลังเยอะกว่าซึ่ง ปั๊มคลัตช์เดิมเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับนะฮะ เป็นพลาสติก ถึงมันจะทนอยู่ได้มันก็จะอยู่ได้พักเดียวนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการแปลงนะครับ นะฮะปั๊มคลัตช์ล่างแล้วก็ชุดแปลงเป็นของ D-Max ทั้งหมดเลยนะครับนะฮะ นะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะทำการแปลงนะครับ ใครที่อยากจะแปลงคลัตช์นะครับนะฮะก็ติดต่อมา มาตรฐานและ เรียกว่าตรงและแม่นยำแน่นอนนะครับ นะฮะแล้วมาถามถึงข้อดีข้อเสียว่าทำไมแปลงแล้วเป็นอย่างงู้นอย่างนี้หรือว่า แปลงแล้วจะได้ feel ที่เราต้องการไหมเพื่อเป็นการตัดสินใจนะครับในการแปลงคลัตช์นะครับทุกคนจะได้สบายใจก่อนที่จะแปลงนะครับนะครับ